มีวันหนึ่งตลกมากเลย ปกติบ้านผมก็จะแบบรกตามภาษานะแบบว่าอยู่ด้วยกันสบายสบาย
ค่ะ
enjoy อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นเหมือนก็คือจะมา ไหว้อะไรสักอย่างอะไรสักอย่าง
ค่ะ
ไทยสวยเอี้ยะอ่ะใช่ไหมอ่ะอ่ะ
อ่าใช่ใช่ไหว้ไทสวยเอี๊ยะครับผมแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
ผมก็ชวนพี่เขามา ไหว้ด้วยกันคือพี่เขาเหมือนกับปกติพี่พี่เขาก็ไหว้อยู่แล้วนะกับพี่เขาเลยบอกว่าเออไปไหว้ด้วยได้ไหม
ค่ะ
อืม
ผมก็บอกเออเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาเดี๋ยวเขามาหานะ
ค่ะ
เท่านั้นแหละวันนั้นเป็นวันที่บ้านผมสะอาดกริบ <laughs> ผมผมยังตกใจเลยเพราะผมไม่รู้ผมเดินไปถึงบ้านแล้ว เฮ้ย มันหายไปไหนหมดไอ้ของที่มันรกๆอยู่
มีการจัดบ้านเตรียมรับกันเรียบร้อยเลย
ใช่
ค่ะแล้วเพื่อนๆรอบๆตัวล่ะคะว่าไงบ้าง
ใช่ครับ อ๋อโอเคครับผมผมว่ารุ่นรุ่นผมจะไม่ได้อะไรอยู่แล้วฮะว่าแบบ
อืม
ชิลๆเลยแบบไปเจอกันก็จะเกรงใจพี่เขาด้วยซ้ำว่าเฮ้ยพี่เขาโอเคใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนั้นเหมือนพาไปร้านอาหารแล้วเพื่อนผมก็กินดื่มอะไรกันตามภาษาเนาะแต่พอมาปุ๊บเพื่อนผมก็แบบเฮ้ยเราทำถูกต้องใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พี่เคยเห็นน้องแอฟเคยให้สัมภาษณ์อันหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเรื่องด้วยสารพัดคอมเมนต์อะนะคะอันหลายๆอย่างเช่นเป็นผู้หญิงในวัยนี้แล้วหรือแม้กระทั่งว่าอ๋อเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วซึ่งเอาจริงมันก็เป็นชุดความคิดที่ค่อนข้างเก่านะในการที่จะรู้สึกว่าอุ๊ย
ครับ
ยุคนี้สมัยนี้แล้ว
เออจะแบบมายอมรับได้หรือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในสองคนเคยคุยกันถึงเรื่องนี้ไหมคะตัวนนท์เองคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้ไม่เลยฮะยิ่งส่วนตัวผมผมมองว่าถ้าผมแคร์เรื่องแบบนั้นผมคงไม่คุยกับพี่เขาตั้งแต่แรกเนาะเราเราไม่เคยมายเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วครับ
อืม อืม
อืม
ส่วนส่วนพี่เขามายไหมผมว่าสำหรับพี่เขาแล้วถ้าคนรอบตัวพี่เขาโอเค
อืม
คนในชีวิตพี่เขาโอเคผมว่าสิ่งเหล่านี้มันก็โอเคแล้ว
ค่ะ
มันมีการตกลงกันไหมฮะว่าเราจะเปิดตัวแล้วนะถ้าตอนนี้มีคนถามฉันฉันพร้อมตอบแล้วนะหรืออย่าพึ่งเลยชะลอก่อนมันมี ข้อแม้อะไรเกิดขึ้นในวันนั้นบ้าง
จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะปิดอะไรฮะแต่พอมันมีเรื่องงานของคุณพ่อพี่เขาผมก็เลยรู้สึกว่าอย่าพึ่งดีกว่าเอาหมายถึงว่าคุยกันทั้งสองคนแล้วเอาให้งานคุณพ่อพี่เขามันผ่านไประยะสักเวลาหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ อืมอืม
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่ตอนเปิดออกมา ตอนที่บอกว่าจีบอยู่อะไรสุดท้ายมันก็จะมีคอมเมนต์แย่ๆอยู่ดี
อ่า ค่ะ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมแค่รู้สึกว่าพอรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่ดีต่อให้สิ่งเราพูดไปมันชัดเจนแค่ไหนก็ตามมันจะดีแค่ไหนก็ตามผมก็ไม่อยากให้มันมีคอมเมนต์แย่ๆเหล่านั้นไปไปไปกระทบจิตใจพี่เขาในช่วงเซนซิทีฟเหล่านั้น
ค่ะค่ะ ได้
แล้วมีกฎกติกามารยาทอะไรของกันอยู่ร่วมกันในความรักของเราบ้างไหม
ค่ะ
ถ้าเอาชัดเจนที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของการแบบถ้าไม่เหนื่อยจนเกินไปจนน็อกคาเตียงอ่ะอย่างน้อยอ่ะวันละครั้งขอได้คุยกันตอนกลางคืนก่อนนอนและถ้าเกิดมีเรื่องที่ นอยทะเลาะงอนอะไรกันก็ตามอ่ะขอให้ได้คุยกันอย่าเพิ่งไปนอนเวลาคนเราเริ่มนอยเริ่มรู้สึกไม่ดีเริ่มจะทะเลาะอะไรกันแล้วไม่พูดแล้วปล่อยทิ้งข้ามวันบางทีมันลืมบางทีมันทิ้งแล้วมันหมักหมมแล้วอยู่ๆมันไประเบิดทีเดียวแล้วเราไม่รู้จะแก้ไขเริ่มอะไรจากตรงไหนเลยคุยทีละประเด็นทีละวันให้มันเคลียร์ตั้งแต่ต้นจนจบไปเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ ไม่เข้าใจกันทีหลัง
แล้วน้องแอฟล่ะคะเขารู้สึกแบบนั้นหรือเปล่าว่าต้องคุยกันในคืนนี้หรือว่าเดี๋ยวก่อนก็ได้นี่นะ
ก็อาจจะมีมีบ้างครับที่ที่พี่เขารู้สึกว่าแบบอยากให้เย็นลงก่อนแล้วค่อยคุยแต่สำหรับผมผมมองว่าเราสองคนมีวุฒิภาวะพอที่จะเย็นทั้งคู่เวลาคุยกันให้รู้เรื่องสำหรับเรานะสำหรับเราสองคนอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคู่นะครับ
ค่ะ โรแมนติกไหมคะ
ไม่รู้เลย
<laughs>